นี่คืออุปกรณ์ เอส โอ เอส หรือว่าปุ่มกดขอความช่วยเหลือนะคะ ก็คือเราจะทำการติดตั้งอุปกรณ์โดยให้ฐานติดไว้ที่ผนังบ้านนะคะ โดยให้เชือกที่ใช้สำหรับกระตุกขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ สูงจากพื้นประมาณ สิบห้า เซนค่ะ ขณะที่เราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้ว เราต้องการที่จะชาร์จแบตอุปกรณ์ เราทำการดึงตัวอุปกรณ์ออกจากฐานนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำตัวอุปกรณ์เข้าไปชาร์จแบตเตอรี่นะคะ โดยอุปกรณ์จะมีสายชาร์จไปให้ด้วยในกล่องนะคะ เราทำการเสียบสายชาร์จเข้ากับอะแดปเตอร์ค่ะ แล้วก็ทำการเอาขั้วแบตเตอรี่แตะไปที่ตัวอุปกรณ์ค่ะ ถ้าแตะถูกด้านอุปกรณ์จะมีแม่เหล็กดูดสายชาร์จเข้าไปหาตัวอุปกรณ์เลยค่ะ อันนี้ก็คือถ้าสามารถชาร์จได้อุปกรณ์จะแสดงสถานะ แอล อี ดี เป็นสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเอาออกก็คืออุปกรณ์จะแสดงสถานะเป็นสีเขียวทำงานปกติขึ้นมา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะแสดงสถานะการทำงานปกติของอุปกรณ์นะคะ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราทำการนำตัวอุปกรณ์กลับมาเก็บไว้ที่ฐานนะคะ โดยให้ขั้วสองจุดตรงนี้นะคะ สองจุดเล็กๆ ให้ตรงกับฐานตรงนี้นะคะ ก็คือใส่ให้ตรงกันค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราต้องการขอความช่วยเหลือนะคะ เราสามารถกระตุกเชือกหรือว่ากดปุ่มขอความช่วยเหลือได้นะคะ ถ้าเรากดปุ่มขอความช่วยเหลือ อุปกรณ์จะมีไฟสถานะสีแดงแจ้งเตือนการขอความช่วยเหลือค่ะ และอุปกรณ์เกตเวย์ก็จะส่งเสียงเตือนขอความช่วยเหลือเช่นกันค่ะ เมื่อเราทำการกดปุ่มขอความช่วยเหลือจากอุปกรณ์ของเราไปแล้วนะคะ เอ่อ สักพักหนึ่งจะมีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามาถามข้อมูลค่ะ ว่าเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยจริงหรือไม่นะคะ
สำหรับ call center นะครับ ถ้ามีการกดขอความช่วยเหลือมานะครับ ก็จะมีการมา alert อยู่ที่ call center นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจเช็คข้อมูล แล้วก็จะทำการโทรกลับไปยังหาผู้ประสบเหตุนะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลนะครับผม
อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ เกิดอุบัติเหตุหกล้มค่ะ โอเคค่ะ รีบมาหน่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเราต้องการยกเลิกการขอความช่วยเหลือนะคะ เรากดปุ่มตรงกลางอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วอุปกรณ์ก็จะอยู่ขอการช่วยเหลือแล้วนะ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ